Yeah. Yeah.
2.2 ตัวชี้วัดหลักเกษตรตำบล 1. ระดับความสำเร็จของการขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร 3 ก สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ ได้แก่ กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และกลุ่มยุวเกษตรกร 2. ร้อยละความสำเร็จของการปรับปรุงข้อมูลและประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชน 3. ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer เห็นชอบตามร่างตัวชี้วัด 2.3 ตัวชี้วัดทางเลือกของเกษตรอำเภอและเกษตรตำบล ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานโครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านระดับอำเภอ เห็นชอบตามร่างตัวชี้วัด กลุ่มอารักขาพืช 1. การติดตามจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรปี 2567 1.1 การรายงานข้อมูลผลการตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรทั้งหมดจำนวน 8 จุด ชนิดพืชข้าว พื้นที่เสียหาย 320 ไร่ ไม่มีการจับกุมดำเนินคดีในพื้นที่อำเภอคง มีการสรุปผลรายสัปดาห์ และรายงานผลพร้อมภาพข่าวการตรวจสอบจุดความร้อนเรียบร้อยแล้ว 1.2 การจัดทำ MOU กับเกษตรกรที่ครอบครองพื้นที่การเกษตรที่เสี่ยงต่อการเผา ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
2. การรายงานสถานการณ์การระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ผ่านระบบรายงานสารสนเทศทุกวันอังคารก่อนเวลา 12 นาฬิกา เป็นประจำทุกสัปดาห์ พื้นที่ระบาดทั้งสิ้น 1,260 ไร่ เกษตรกรจำนวน 91 ราย
3. การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ขั้นพื้นฐานจังหวัดนครราชสีมา โคราช Organic Standard KOS มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้จำนวน 7 ประกาศ ในวาระการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายและรับสมัครที่ชัดเจน มีการจัดทำแผนการตรวจประเมินแปลงระดับอำเภอ ประสานงานคณะกรรมการ และลงพื้นที่ตรวจประเมินแปลงตามแผน มีการติดตามจำนวน 10 ครั้ง ให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง และมีเกษตรกรได้รับรองมาตรฐาน KOS จำนวน 16 ราย มีการจัดเก็บข้อมูลเกษตรกรที่ผ่านการรับรอง KOS ตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบัน มีการส่งเสริมด้านการตลาด เช่น TikTok Facebook และตลาดชุมชน และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 1 หน่วยงาน ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลคูขาด